กินกะกิ๊กวันนี้จะพามาทำเมนูไข่พะโล้หมูสามชั้น ไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ เริ่มจากต้มไข่ก่อน ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำนี่คือต้องให้ท่วมไข่นะคะ วันนี้กิ๊กใช้ไข่อยู่ที่เบอร์สาม ประมาณแปดฟองค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆเบาๆนะคะ เดี๋ยวไข่จะแตก ตั้งเวลาต้มอยู่ที่ประมาณหกนาทีค่ะ ไข่สุกแล้วก็มาแกะเปลือกเอาแล้วเอาไปพักไว้ค่ะ หมูสามชั้นวันนี้กิ๊กใช้อยู่ที่หกร้อยกรัม นำมาหั่นเป็นชิ้นพอคำประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำพะโล้กันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใส่สามเกลอลงไปเคี่ยวให้หอมเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายเลยนะคะ อันนี้คือการเพิ่มความหอมของเครื่องเทศค่ะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ เคี่ยวให้สุกเลย ใส่ซีอิ๊วดำสักนิดนึงค่ะ สีกำลังสวยเลยค่ะ หมูสุกแล้วก็ใส่น้ำลงไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ น้ำเริ่มจะเดือดแล้วนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นผงพะโล้ของยี่ห้อรสดีค่ะ สามช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลย น้ำตาลมะพร้าวประมาณสองช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยก็ตวงทัพพีเอาค่ะ ง่ายดีค่ะ กับซอสปรุงรสลงไปเลย รสชาติเพื่อนๆชิมได้นะคะ ไข่พะโล้เขาจะออกเค็มๆหวานๆ จะไม่มีรสชาติไหนโดดนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เมื่อกี้ลืมบอก แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ สีก็คือตามชอบเลยนะคะ ชอบสีเข้มก็ใส่เพิ่มลงไปอีกได้ ระหว่างนี้มีฟองนะคะ ก็ช้อนออกเลย ใส่ไข่ลงไปตุ๋นเพิ่มกับหมูประมาณ สี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ช้อนฟองออกเรื่อยๆนะคะ สีน้ำซุปเราจะได้ใสน่าทานค่ะ ตุ๋นไปเลยค่ะ สี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง เสร็จแล้วค่ะ ครบ ครบเวลาที่เราตุ๋นแล้วนะคะ คือน่ากินมากๆ ทำไม่ยากเลยค่ะ ดูแล้วก็เอาไปทำตามกันได้เลยค่ะ หม้อใหญ่ๆจุกๆกินกันได้ทั้งบ้านเลยค่ะ ดูคลิปจบแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ